ต้นครับเมื่อกี้ถามคชาไปแล้วนะฮะถามต้นมาดีกว่าวันนี้ครับ
ครับ
BangSchoolTour ครับกำแพงเพชรเป็นยังไงบ้างฮะ
สนุกมาก
ครับ
น้องๆแบบโหพลังงานเยอะมากคือแบบ
ใช่
สนุกสนุกสุดปกติบางวันนี้เราไปบางโรงเรียนก็จะเงียบๆหน่อยแต่โรงเรียนนี้คือแบบคึกมาก
ครับ คือสุด
คือดีดีดีมาก
คือตอนนี้เนี่ยหลายคนที่เป็นไส้กิ่วกันหมดแล้วนะที่มายืนอยู่ข้างหน้า
โดนดันนะ
ข้างหน้าใช่ไหมโดนแบบ
โดนเบียดเข้ามา โดนเบียดเข้ามา
อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถามถึงผลงานกันหน่อยนะครับทำอะไรกันอยู่บ้างครับตอนนี้
ตอนนี้คชาก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาแบบสดๆร้อนๆเลยครับเมื่อวานฮะ
ครับ
ชื่อเพลงว่าถ้ารู้ก็คงไม่บอกนะฮะ แต่วันนี้ไม่ได้เอามาร้องให้ฟัง
ครับ
เสียดายเหมือนกันที่มีโอกาสครั้งหน้าจะเอาเพลงนี้มาร้องให้ฟังนะฮะ
นะครับแต่ว่าคชานี่มีการเอาของมาแจกน้องๆกันด้วยนะฮะ
ดูจากใบไม่ได้เป็นใบโมทนาบุญใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นที่ท่านหนังสือ
ไม่ใช่ใบ CMC แต่อย่างใดนะครับเป็นรูปของคชานะแต่ว่า
ครับ
เราไม่รู้ว่าจะแจกยังไงเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเบียดกันตายเอา
ใช่
เดี๋ยวเราเอางี้นะสัญญาเลยสัญญาเดี๋ยวถ้าเราเสร็จจากนี่ใช่ไหมเราจะลงกันทางด้านหลังใช่ป่ะไปยืนรอเลยเดี๋ยวพี่คชาไปแจกเองนะโอเคป่ะ
มีเครื่อง
มีเครื่องเนาะไม่เอาตอนนี้
เอาตอนนี้เหรอ
แล้วแต่คชาเลยฮะ
โอ้โหผมพูดแล้วแจกตอนนี้ที่ขั้นหนังสือมันจะไม่เป็นที่ขั้นหนังสือแล้วฮะเก็บไว้เจอข้างล่าง
ยับแน่ ใช่นะฮะ เดี๋ยวจับข้างล่างแล้วกันนะครับผมต้นครับ ทำอะไรกันอยู่บ้างฮะตอนนี้
ตอนนี้นะครับก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลเพลงข้อความจากคนแปลกหน้านะที่ร้องใน
ครับ
Hello Stranger ครับแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยจะไปทัวร์อเมริกากับพี่เจเจตริน
โอ้ ยไฮโซ
ไฮโซจะเธอ
จริง
นะฮะ
ไปร้องเปิดให้พี่เจครับที่อเมริกาแล้วก็ปีหน้าจะมีละครเวที
ครับ โอ้
โอ้
งานเยอะมาก
งานชุกงานชุก
นะครับผม
ครับอันนี้แหละก็คือนะฮะฝากด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับผลงานของนักร้องทั้งสองคน
อ่ะ ถูกต้องนะครับผมฝากหน่อยฮะดาวน์โหลด
นะครับเดี๋ยว
IG Facebook เต็มที่เลย
ก็เพลงของพวกเราทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นของต้นกับคชาดาวน์โหลดได้ที่ www.truemusic.com นะครับผมฝากด้วยฮะ
อ่ะ
น้อง
เดี๋ยว มันเกิดการผสมพันธุ์กันอยู่หน้าเวทีนี่นะฮะ อะไรกันอยู่ครับเนี่ยอย่าดันนะอย่าดันอย่าดันครับ
นี่ เมื่อกี้มีเสียงร้องนะโอ้ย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 
เดี๋ยวน้องเขาเจ็บน้องเขาเจ็บ นะฮะอย่าดันนะอย่าดันรบกวนเพื่อนจะตายแล้วนะฮะ
คือจาก ที่บวมเพราะท้องอักเสบอันนี้คือลำไส้อักเสบไปแล้วตอนนี้
นะครับ นะครับผม
อ่ะ
ช่องทางการติดต่อพวกเราสองคนครับ
ก็ทาง Instagram นะฮะ ใครที่เล่น IG นะ มา follow พวกพี่กันได้นะฮะ ที่คชา KACHA_lowbatt LOWBAT นะครับผม
ครับ
พี่ต้น
ของต้นนะครับก็มี Twitter นะครับแล้วก็ Instagram ชื่อเดียวกันเลยนะครับต้นธนสิทธิ์ TONTHANASIT ครับ
นะครับผมเอาเป็นว่านะฮะก็สามารถติดตามมาได้นะครับเดี๋ยวให้คชาแล้วก็ต้นไปพักกันแล้วกันขอเสียงกับต้นแล้วก็คชาครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายเรายังเจอกันอ อยู่
นะฮะ
เอาละ ความสนุกของเรายังไม่หมดนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้เราเต้นไปแล้วนะฮะแล้วก็ เจอความคำ